ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พามาชม ผลงานการขุดสองวันนะครับ ผ่านไปสองวันได้อะไรบ้างครับ นี่ก็จะเป็นสระลูกแรกนะครับ ที่เราขุดนะครับ เป็นสระฟรีฟอร์มครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ คลองน้ำครับ สองชั้นครับ เมื่อวานนี้วันก่อนได้ลูกนี้ครับ วันที่สองได้คลองครับ แล้วก็สระฟรีฟอร์มอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นสระลูกนี้นะครับ ดูครับน้ำใสมากครับ มันจะมีสระฝั่งนู้นอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นสระลูกใหญ่พอสมควรนะครับ สระลูกนี้ก็จะขุดยากหน่อยครับ น้ำมันออกเร็วครับพี่น้อง น้ำออกเร็วครับ แล้วก็เจอดินทรายด้วยครับ แล้วก็หลุมขนมครกครับ ยังไม่ เอ่อ ยังไม่ได้แต่งหลังคันนะครับ ไม่ได้ปรับหลังคัน เอาไว้ก่อนครับ ไว้ให้ดินมันแห้งครับ ดินแถวนี้ติดหลังมุ้งกีครับ จะแต่งยากหน่อย นี่นะครับ หลุมขนมครกครับ เป็นสระวงกลมนะครับ ก็จะขุดยากนิดนึงครับ ลึกสี่เมตรนะครับ หลุมตัวนี้ เจาะตาน้ำไม่ทันครับ ว่าจะเจาะเอาสักห้าเมตรครับ แต่เจาะไม่ได้ครับ โดนท่อประปาแตกครับ <laughs> ฮ่าฮ่าไม่ใช่นะครับ คือน้ำมันออกเร็วครับ ดูครับน้ำใสมากครับ นี่ น้ำใสครับ รถก็จอดอยู่นี่ครับ เดี๋ยวทำการอัดจาระบีครับ สายแล้ว จะได้ทำการขุดคลองต่อนะครับ ก็จะมีสระอีกลูกหนึ่งนะพี่น้อง อยู่ฝั่งนู้นครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ รอติดตามผลงาน ติดตามรับชมว่า เราจะขุดไปในรูปแบบไหนอีกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชม และเข้ามาติดตาม ให้เอิร์ธสายจก รถแมคโครซิ่งนะครับ สวัสดีครับ